ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วครับมาหาหลวงปู่เพชรรุ้งไฟพี่น้องหลังจากงวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องวันนี้จะมาตามต่อกันครับ งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอามาฟังคำบอกข้าจาจากหลวงปู่เพชรรุ้งไฟเพิ่นสิเว้าสิจาจากไหนนะพี่น้องเนาะหลังจากเลขงวดที่แล้วโอ้แน่นอนพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่างเลยครับงวดนี้ก็เลยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเว้ามามาฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจา กันเนาะครับเนาะพี่น้องว่าตัวเลขของเพิ่นจะเป็นตัวใด ผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ มาพี่น้อง นำอาจารย์แหล่พารวยมาครับ ช็อตเด็ดๆอย่าพลาดด้วยพี่น้อง งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องวันนี้ครับสิเดี๋ยวมาตามต่อกันครับ อืมมีแต่ทุ่งนาเลยพี่น้องอยู่นี่ก็ได้ โอ้เพิ่นกำลังขุดสระพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับขุดกำลังขุดสระใหม่ กำลังขุดสระใหม่ครับหลวงปู่เพชรรุ้งไฟเพิ่นเฮ็ดขึ้นกำลังเพิ่นมัน มันไกลน้ำนะพี่น้องพุ่นมันไกลบ่อไกลน้ำครับเพิ่นก็เฮ็ดบ่อน้ำขึ้นมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ กำลังสร้างกำลังบูรณะครับพี่น้องบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดเนี้ยวัดป่านะพี่น้องเนาะเนี่ยอยู่ในป่าในดง พุ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคลองน้ำมาพี่น้องคลองน้ำโอ้เพิ่นสิเฮ็ดคลองน้ำอ้อมพี่น้อง โอ้ให้เพิ่นมามาลงอยู่นี่ ไปครับพี่น้องพี่น้องเฮาไปหาหลวงปู่เพิ่นฟังคำเว้าคำจาจากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเว้าสิจาจังไดโลตัวเลขเด็ดๆของเพิ่นสิเป็นตัวใดครับพี่น้องเฮามาฟังครับหลวงปู่เพชรรุ้งไฟเพิ่นเว้าเพิ่นจาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ
สาธุสาธุคร
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ับ
อ่าเจริญจำเริญ
งวดที่แล้วกับเขานะคะปู่ เอฟ ซี ก็เลยอยากให้มาตามต่อค่ะ
สารต่อ
ค่ะมาสานต่อ
ต่อแล้วสิมีหยังน้อให้ประกันบัดนี้
โอ้ยมาพอดี ปู่เพชรลุงไฟนะครับเอ้ย
โอ้ลืมแล้วเด้อเลข อือบ่ลืมดอกบัด เลขนี่เป็นเลขที่ว่าบ่ได้คิดเอา บ่ได้คิดเอา จักมันสิคิดเอามันสิมาจั่งใดคันว่าบ่คิดเอา แต่มันได้มาจั่งซี้เด้อ เออ คำนวณบ่เป็น บวกลบคูณหารจักจั่งใดบ่เป็นเด้อ เออเลขมาตัวเก่าเด้อ
อืม เก้าสอง
ตัวตัวนี้มาแห้งเด้อ ตัวนี้มาแห้งหลายตัว
สามเจ็ด
เจ็ดกับเก้าตัวเดียวกัน หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตัวใดมาแห้งปู่
วางหนึ่งนี่มันบอก หัวขึ้นหัวลง บาดนี้ วางหนึ่งมันขึ้นหัวขึ้นหัวลง เออ บาดนี้มันก็สิหัวขึ้นหัวลงนี่คือเก่าหั่นละ หกสาม เออหกสาม หกสาม เลขสวยที่สุดเลขสวยที่สุดคือ เลขงาม งามบ่คือหมู่ไป งามบ่คือหมู่ งามบ่คือหมู่ บาดนี้ เลขปู่นี่ที่ว่า เลขฟันธง ฟันธงในบุญของเฮา ในจิตที่จะสร้างได้ ก็คือ อันที่ว่าหลายตัวก็บ่แม่นหลายตัว แต่ว่าตัวนี้เพราะว่าหลายตัว แต่ว่าผู้ใดก็โทรผู้ใดก็อยากว่าโทรหยังก็กระเดีย โทรว่าซั่น โทรว่าซั่นโทรว่าซั่น
อืมอันนี้เป็นเบอร์โทรปู่แม่นบ่ค่ะ
โทรว่าซั่นโทรว่าซั่น เอาเลขฟันธงเลยบัด ปู่ที่ให้เลยเด้อบัดนี้เด้อ
ปูเพิ่นมีฟันธงให้แล้วครับ
ในจิตมันละอ่องลองอ่องลองอยู่แท้
อืมแปดเก้า
ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันปู่ที่จับมาใส่ เก้าสาม เออ สามเจ็ดก็แม่นแล้วนี่เด่นเลยเด้อนี่สามเจ็ด เออบัดนี้คู่คู่บุญมันบัดนี้ เลขมันจะมีคู่บุญ เออ คู่บุญ นะเจ็ดกับแปดขึ้นแต้มเดียว หกกับเก้าตัวเดียวกัน สามเจ็ดกันเดียวกันขึ้นแต้มเดียวคือปูให้สิเป็นแต้มเดียว ลักษณะนิสัยของปูเนี่ยมันจะแต้มเดียว ให้ตรงบันไดมันก็แต้มเดียว แต่ปูสิกันไว้ให้ เลยนะ กันไม่ออกกันให้เลยถ้าเลขไม่ออกในชุดนี้ ถือว่าบุญเราไม่มี ปู่ไม่ปู่ไม่ได้ไม่ได้ดูใครปู่ไม่ได้ดู YouTube ใครปู่ไม่ได้อันนี้ใครกดแล้วปู่ก็แชร์ให้ ท่านเอง ใครจะมาแบบไหนยังไงปู่ไม่ได้ติดตามแต่ว่ากดแชร์ให้อยู่ ใครเป็นลูกศิษย์ก็กดไปกดไปเอาเข้าปู่เพชรรุ่งไฟหมด เอาเข้าปู่เพชรรุ่งไฟหมด เลขนี่ก็หมายความว่า ให้สามหาง สี่หางหนึ่งสองสามสี่ มาแน่นอนเลข ถ้าลูกหลานว่าเก้ากับเก้ากับสามเก้าตัวเดียวกันปู่ก็อันเดียวกันนั่นแล้วนี่ก็ว่ามันเดียวอันเดียวกัน เนี่ย อันเดียวกันอันนี้ก็อันเดียวกัน เออตัวเดียวกัน เจ็ดสามแต้มเดียวกับเก้าเจ็ดกับเก้าหกอันเดียวกัน แต่อีกข้างหนึ่งปู่ชอบที่สุด เลขมันจะมาล่างนะนี่
อืม
เลขมันจะมาล่าง แต่มันก็แต่เฮาก็เอาบนล่างไว้
ค่ะ
เออมันก็ต้องบนล่างไว้เยอะเลย
ห้าแปดห้าหกนี่บ่ค่ะ
อืม บ้าสิบ่ออกห้าหกคือเก่าบ่เลขนี่
อืม
ฮะ ปู่ว่าสิบ่ออกปีนี้คือเก่าบ่เบิ่งหนึ่งนี่ปู่ว่าปีห้าหกมันมันคือออกเก้าหกเก้าห้าจังซั่น
ค่ะ
ฮะ เป็นจังซั่นหัวขึ้นหัวลง นะ ออกอยู่นี่ออกอยู่นี่แหละดอกไม้สวรรค์เด้อลูกหลานเด้อออกอยู่นี่ล่ะคันบ่ออกก็จักสิว่าจั่งใดล่ะอย่าพลิกหนีเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพลิกหนีเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
สุสีสุสังสุสีสุสัง เด็ด
เจ็ดหก
เม็ดเดียว
ค่ะ
เม็ดเดียวเจ็ด
เจ็ดหกเม็ดเดียว
อ่ะ
เจ็ดหก
ปูเพิ่นเด็ดเม็ดเดียวเจ็ดหกนะครับเนาะ
ค่ะ
สามเจ็ดหกเม็ดเดียว
สามสามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกเจ็ดสามเม็ดเดียว อ้าวเม็ดเดียวเลยเอาสามตัวตรงสามตัวเด้อปูเด้อ
ค่ะ
เออเลขมา หก หก เอ๊ะมันมาเป็นจังสี่วะ เออมันมาเป็นมันเป็นแบบนี้ไว้เรียกตียังไงวะ มันมาอย่างนี้เออมันตียังไงของมันนี่ มันมาจังสี่ฮะ หกเจ็ดสาม
เจ็ดสาม อื
มันมาจังสี่
ม มาจังสี่บ่ค่ะ
ในจิตมันมาจังสี่เด้อ
หกเจ็ดสามบ่ปู่
ในจิตมาจังสี่ก็ชัดเจนอยู่แต่ว่ามันเป็นจังสี่ในจิตมันเป็นตัวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เอามันคักใจซะนี่เออเนี่ย
อืม
หก
หกเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ค่ะ หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามสามเจ็ดหก
อืม ค่ะ
กลับหน้ากลับหลัง
เอา
ชัดเจน
เนาะปูเนาะ
มาบนกันล่างแล้วไป
ครับ
ค่ะ
หกเจ็ดสามสามเจ็ดหกนะครับ
หกเจ็ดสามสามเจ็ดหก เลขจะออกในโทรศัพท์ของปู่ นะ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกหกเจ็ดสามงามหลาย เออ งามหลาย เอางาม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  อ่า เอางามหลาย มักหลาย มักแท้ๆ เออแต่ว่าในจิตของบุญตัวนี้เด้อ โอ้ยบ่เข้าใจดอกปู่มันเป็นจั่งใดคือบ่เบิ่งแล้วก็บ่เข้าใจเบิ่งตัวนี้ก็ได้นี่
โอ้ สามเจ็ดหก
เออ โอ้ย
เจ็ด
โอ้ยมันหลายมันสามตัวอยากได้สองตัวว่าแต่ปู่นี่โลดนี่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 โลด
สามเจ็ดหก
เจ็ดหก
นี่เออเนี่ย
อื
เจ็ดหกเนาะปูเนาะ
ม ค่ะ
เออ
เจ็ดหก
เรียกปู่เป็นจั่งซี้เด้อดอกไม้สวรรค์เฮาเป็นจั่งซี้เด้อ
ครับ
ค่ะ
เออ เอาปู่ฝากบุญไว้
ครับผม
ค่ะ
เออฝากบุญฝากบารมีได้สร้างนำกัน แต่ว่าปู่บ่ฟันธงดอกเพราะว่าบางหันปู่ว่าปู่บ่สันเข้าว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้บ่ว่าดอก
ว่านี่แม่บ่ได้สันเขาเด้อบัด
เลขมันจะมาตัวเก่าจะผีกแต้มหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างมันจะผีกมันจะไปแต้มหนึ่งเลขจะมาตัวเก่าเออแต่ว่ามันจะมันจะผีกตัวนี้อีก มันจะผีกตัวนี้อีกแต่ว่ามันมันมามันมาสูตรนี่สูตรในจิตเออสูตรในจิตนะ
อืม
เออสูตรในจิตชัดเจนบ่
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวปูว่างลงก็ได้ค่ะ
อันนี้
เออวางลงก็ได้ปู่บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวลงวงกลมก่อน
ครับ
อันนี้เลขปู่นิมิตเอาบ่ครับเนี่ย
ตรงนี้มันบ่ค่ะ
แม่นเอออ่านนั่นเลย
ตัวเน้นเนาะค่ะ
งามปานหยัง
กับเจ็ดหกค่ะ
เออเฮ็ดไว้
ตัวเน้นปูอ๋อค่ะ
นี่คือของปู่เออบ่ได้เบิ่งของไผเด้อ
ครับ
ค่ะ
เออบ่ได้บ่ได้เอาของผู้ใดมา
หกเจ็ดสามเจ็ดหก
เออแต่อย่ามาคือปู่คันคือปู่ก็ได้สร้างนำกันเออ
ค่ะ
ครับผม
<laughs>
ได้มาจั่งซี้
อืม
เท่านั้นตัว
ค่
ครับ
ครับผม
ะค่ะ
เออเอาจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับนมัสการครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
ปีใหม่แล้ว
ครับสาธุ
สาธุปู่
รอบที่
ครับ
สา
สองแล้ว รอบเบิ่งหนึ่งนี่ฟันธงโลด
สาธุ
เออคันบ่ออกตัวนี้ก็ว่าจั่ง
พี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นตัวเลขจากหลวงปู่เพชรรุ้งไฟนะพี่น้องเนาะเพชรรุ้งไฟงวดที่แล้วเพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องงวดนี้เด่นมีตัวเลขของเพิ่นจะมีแปดเก้าเจ็ดหกเก้าสามสามเจ็ดเด่นที่สุดก็คือสามเจ็ดหกเจ็ดหกกับเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับลำลำรวยๆโชคๆมันๆครับพี่น้องสวัสดีครับ